ระวังนี่อืมเป็นสิวสบายดีพี่น้องกับสบายดีเมื่อนี้กัปตันกามาโมบุลน้าพี่น้องเนาะเมื่อนี้กัปตันกามาโมบุญพี่น้องมาโมบุญเพราะว่าอยู่บ้านนนสุภูเด้อพี่น้องเดอ้อเมื่อนี้กัปตันมาโมบุญครบรอบครบรอบสี่ปีเนาะพี่น้องเนาะ ครบรอบ4ปีทีหมูกับตันได้จากกันไปเนาะพี่น้องครบรอบ4ปีทีหมูกับตันได้จากกันไปกะฮึ่งเติบเนาะพี่น้อง4ปีที่บริห็นหนากกันเนาะเอนก็ได้เสียจากกันไปกระเป๋ากับตันแล้วกระเป๋าแพงเนาะตะกี้ก็ไปน้ำกันเนาะพี่น้องหมูบ้านเดียวกันยิงหูกไปนกันทั้งทั้งเป็นหมูทั้งเป็นผีน้องเนาะทั้งเป็นหมูทั้งเป็นผีน้องผีน้องเอ้ย ครบรอบสี่ปีกะทือว่าได้จากกันไปกะโดนไลาเตอร์พี่น้องบุรีเฮดหน้ากันเมื่อนี้กะครบรอบสี่ปีกะสิได้เฮดบุญน้ำเพิ่นกับตันกะมากินทานมาหมู่บุญน้ำเนาะมาบูบุญน้ำหมู่ลูกกะเป็นลูกไอ้ลูกเม่เท่าไลทเนาะพี่น้องเนาะลูกเม่เท่าไลทกะลูกเม่เท่าไลท์ตันกะสิได้มากินทานพี่น้อง มื่อนี่จัดงานเนาะคือว่าครบรอบสี่ปีเลยกับบริเห็นกันมาหลายเหมืนเสียชีวิตตัวพี่ตั้งเนาะเสียชีวิตไปเสียชีวิตไปโดยที่บุคคลผิดตัวพี่ตั้งเนาะเมื่อนี่กาชิมาโมบุญพี่น้องเลยกินทานน้ำหมูแล้วก็ให้ไปหอดไปเทิงเด้อเนาะ ไทตาโตตอนนี้รับประทานอาหารพี่น้องเอ้ยโตนี่จะเป็นว่ากินลายเนาะกินจนอิิมนะเบิร์ตเตอร์ดจานเนาะพี่น้องฮะนี่คููแนวเนาะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ nè. không bỏ ีใช้ตั้มมาคุงชุ่อ่ะตั้มมาคุงเจตูยินตั้มมาคุงลาบยังเปกระชาม ยังตทำน้ำจิ้มแล้วเรือยังำน้ำจิ้มแล้วแลลวเออมีแต่มาขูใส่เลย หนึ่งชุดหนึงชุดเนาะคุณเด้อยู่คุณเดงแซนเออลาลที่เราถุยเราถยบอสนเ้ยยย่ยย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 ยอยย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 อยอยยยย่อยยยยย้ยยยยนยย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 อยยยียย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 กย ตาแบตาแสบี้เหรอมาเดนมาเดตาหแล้โอ้ยพี่พี่พี่ตุกของหมักเนาะ

มูกบตั้นนะกรมาเอาเมียอยู่บ้านน้นพูพี่น้องเอาเมียอยู่น้นพูฮะก็ได้ลูกลูกหนึ่งก็พี่น้องได้ลูกหนึ่งเป็นกระเชียชีวิตครบรอบสี่ปีกันฮะก,ก็จิได้เห็ดบุญนะพี่น้องเนาะ,นะทางเมียเป็นก็ได้เอาผัวใหม่ผัวใหม่ก็กกดีเนาะพี่น้องเนาะ <cười> <cười> ừ. lui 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 tăm bông, cái này bát não, tôi nặng, cái túi này cái gì ให้เพื่อนลังเพื่อนลังนี่ก็เป็นเพื่อนหมู่ของกัปตันเหตุกับมีหยาเพลินนอกพี่น้องเพม่อนกับไปหางเงินอยู่กรุงเทพมาหลายปีแล้วเพื่อนลังนี่แหละเป็นเหตุอยู่น้ำกันเนาะ ออกนอนห้นอนหน้าพี่น้องเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่ถน็รมี้กเูเลี้ยงเป็นเลี้ยงไก่ฮ่า่่ยบดิเนาะ